ตะวันแดงส่องแสงที่ปลายเมฆ สุริยาพร้อมเบิกเนตรเปล่งแสงสวย กลิ่นสมุทรกลิ่นพระสุธากลิ่นระรวย กระทบคลื่นพรางช่วยให้น่ามอง
มองสิมองทะเล เห็นลมคลื่นเหจูบหิน บางครั้งมันบ้าบิน กระแทกหินดัง คลืนคลืน
หัวหิน ถ้าเอ่ยชื่อนี้ น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักชื่อเสียงของหัวหิน ดินแดนแห่งมนต์ขลัง ที่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างประเทศ ที่ต่างต้องการเดินทางมาพักผ่อนดื่มด่ำบรรยากาศที่นี่ นับเป็นร้อยๆปีที่หัวหินเป็นสถานที่พักผ่อนจิตใจของผู้คนมากมายจวบจนกระทั่งปัจจุบัน ความงามของหัวหินก็ไม่ได้จืดจางไปเลย ดินแดนแห่งมนต์ขลังแห่งนี้ยังเป็นสถานที่พักตากอากาศชายทะเลที่สวยงามแห่งหนึ่ง ติดอันดับต้นๆในภาคใต้ของประเทศไทย สถานีรถไฟหัวหิน ตั้งอยู่ถนนพระปกเกล้า ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สร้างขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2454 ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่ถูกยกย่องเป็นอาคารอนุรักษ์ ในปัจจุบันเป็นสถาปัตยกรรมวิกตอเรีย อาคารครึ่งตึกครึ่งไม้ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2469 โดยพระเจ้าพี่ยาเธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน เมื่อครั้งทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับบัญชาการรถไฟแห่งกรุงสยาม ห้องสมุดในโบกี้รถไฟหัวหิน เป็นห้องสมุดรถไฟแห่งที่สองของประเทศไทย ซึ่งมีอายุมานานกว่า 50 ปีแล้ว โผนกิ่งเพชร วีรบุรุษในตำนานวงการมวยสากลคนหนึ่งของไทย โผนกิ่งเพชร มีชื่อจริงว่า มานะ ศรีดอกบวบ ชื่อเล่นว่า แกละ เป็นแชมป์โลกชาวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งวันที่เขาได้แชมป์นั้นถูกกำหนดเป็นวันนักกีฬาไทย โรงแรมโซฟิเทลเซ็นทรัลหัวหินรีสอร์ท โรงแรมหรูสไตล์ยุโรป สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 โดยมีสถาปนิกชาวอิตาลี เอริกาซี ออกแบบอาคารเป็นโคโลเนียล อาคารครึ่งตึกครึ่งไม้ ซึ่งเป็นการออกแบบให้มีความเหมาะสมกับสภาพอากาศในประเทศไทย ตลาดฉัตรไชย เป็นตลาดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงของหัวหิน ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมในตัวเมืองหัวหิน ตลาดแห่งนี้สร้างในปีพุทธศักราช 2469 ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ซึ่งในปัจจุบันเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าที่ระลึก อาหารสด อาหารแห้ง ที่ยังคงรูปแบบสถาปัตยกรรมเดิมไว้ เพลินวาน สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ที่แสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยและไทยดั้งเดิม แม้กระทั่งรูปแบบสถาปัตยกรรม ข้าวของเครื่องใช้ และอาหารต่างๆ ซึ่งในปัจจุบัน เพลินวานได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ที่ต้องการเข้ามาดื่มด่ำบรรยากาศความเป็นไทย ในสมัย 50-60 ปีที่ผ่านมา ตลาดจักจั่น หรือเรียกอีกชื่อว่า ซิเคด้ามาร์เก็ต อยู่บนพื้นที่ของสวนสี ซึ่งเป็นตลาดขายของทำมือ หรือเรียกว่าแฮนด์เมด ภายในตลาดมีการจัดสรรพื้นที่อย่างลงตัวสวยงาม เหมาะแก่การพักผ่อนและซื้อของฝากติดไม้ติดมือ ตลาดโต้รุ่ง ตลาดยามค่ำคืนที่เหมาะแก่การพักผ่อน ซื้อหาของฝากและอาหารทะเล ตลาดโต้รุ่ง เป็นตลาดทอดยาวไปตามถนนแสงไฟที่กระทบกันของแต่ละร้าน รวมถึงผู้คนที่พลุกพล่าน ทำให้ตลาดโต้รุ่งแห่งนี้ น่าแวะมาเที่ยวเดินเล่นจับจ่ายเป็นอย่างมาก นับจวบจนปัจจุบันนี้ หัวหินยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และยังมีประวัติศาสตร์ที่สำคัญมายาวนาน เป็นเวลานานนับ 100 ปีแล้ว ตะวันคล้อยลอยลับดับฟากฟ้า สุริยาลาสิ้นเปลี่ยนวันวาน รอแสงส่งวันใหม่ไม่ช้านาน แสงส่องสู่ลำธารมหานที แม้กาลเปลี่ยนเวียนหมุนไปเท่าไหร่ วันเวลาผันไปไม่คงที่ แต่กลิ่นไอของเมืองนี้ไม่สิ้นชี วาแห่งนี้คือหัวหินถิ่นสวยงาม